สวัสดีค่ะ โห กลับมาอีกครั้งนะคะ กับแม่ค้าขี้อวดค่ะ วันนี้ค่ะ อวดอะไรคะ โห วันนี้แบบสุดยอดมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะคะ ลูกค้าขาตัวนี้ค่ะ ไฮไลท์เลย ตัวนี้เป็นแมคโครนะคะ Volvo ค่ะ งานลิขสิทธิ์แท้นะคะ ตัวนี้เป็นแบรนด์ของ EE ค่ะ ลูกค้าค่ะ E010 นะคะสำหรับตัวนี้มันมีดียังไงใช่ป่ะ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ ลูกค้าค่ะ เอาแค่ดูแบบว่ากล่องก่อนเลย อันดับแรกดูกล่องก่อน นี่มาแบบกล่องดำแบบเนี้ยให้ดูให้ดูช่วยหน่อยช่วยหน่อยนะคะ แบรนด์นี้ค่ะลูกค้าขาย EE นะคะนี่ Double E นะคะ Hobby นะคะสำหรับตัวนี้มาเป็นกล่องดำๆแบบนี้ค่ะ ยังไม่พอนะเนี่ยให้ดูนี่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 เห็นปะมีปลดล็อกด้วยแมคโครตัวนี้จะอยู่มากับกล่องตัวนี้นะคะ ลูกค้าค่ะ มาเดี๋ยวปลดล็อกนิดนึงค่ะ วันนี้ต้องแบบมีแอร์นิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวนี้มันหนักมากเลย <laughs> มันหนักมากเลย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ ลูกค้าค่ะว่ามันไฮไลท์แบบว่ามันดียังไงใช่ป่ะนี่ให้ดูด้านในนี้นะคะ ลูกค้าค่ะนี่มาค่ะตัวนี้นะคะ เก็บเข้ามาแบบนี้เลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะ accessory ตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเอ่ยนี่มีตัวนี้มาให้นะคะ แล้วก็พร้อมชาร์จ USB นะคะสำหรับตัวนี้เนาะ มาดูหน้าตาในส่วนของรีโมทนะคะ ลูกค้าค่ะโห เอาแค่รีโมทบอกก่อนเลยว่าแค่รีโมทเลิศมากอะให้ดูค่ะไฮโซบ้าลูกค้าค่ะไฮโซมากนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ อันดับแรกเลยค่ะ ลูกค้าขาสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวให้ดูก่อนว่าไฮไลท์เลยตัวนี้มาเป็นเหล็กทั้งคันนะคะ ตัวนี้เป็นงาน CNC ค่ะลูกค้าขาเพราะฉะนั้นมันสุดยอดมากเลย แท็กตัวนี้ก็มาเป็นเหล็กนะคะนี่ระบบโช้คนี่นะคะเห็นปะเป็นสปริงนะคะ กันค่ะเวลาที่แบบว่าเศษอะไรเข้าไปตัวเนี้ยเขาจะให้ตัวได้นะคะ ดีดออกมาได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แบบสุดยอดมากแล้วก็เป็นงาน CNC นะคะ เป็นโลหะทั้งคันนะคะสำหรับตัวนี้นะคะไฮไลท์เลย จะบอกว่าที่มันสวยงามเนี่ยมันเปิดได้ทุกส่วนนะ นี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ ด้านหน้าตัวนี้ แหม นิดนึงเห็นปะเปิดเข้ามาค่ะลูกค้าขาเหมือนจริงปะเหมือนจริงปะเปิดปุ๊บค่ะมองเข้ามานี่นี่นี่เดี๋ยวก่อนนะขออนุญาตหมุนให้ดูให้ดูนี่มองเข้ามานะคะ ลูกค้าขาตรงนี้ลูกค้าจะเห็นเลยนะคะ เห็นแบบว่าเป็นแบบคอนโซลเป็นแบบตัวกันบังคับเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะอันนี้เปิดหนึ่งค่ะ ลูกค้าขาเปิด2นี่เดี๋ยวหมุนให้ดู เปิด2มองเข้ามาค่ะ ลูกค้าขาเปิดได้แบบนี้เจ๋งปะ นี่นิดนึงเห็นว่าเปิดได้แบบนี้ค่ะ ก็ยังไม่พอเดี๋ยวเราหมุนก็ไปดูอีกนะคะ เปิดด้านบนค่ะ ลูกค้าขาเปิดด้านบนนี้นะคะ เห็นอะไรคะเห็นชุดไฟด้านในนี้นะคะสำหรับตัวนี้ หมุนไปอีกค่ะนี่เดี๋ยวหมุนไปให้อีกนี่หมุนไปอีกค่ะ เปิดตัวนี้ค่ะ ลูกค้าขาแอดมินเปิดให้หน่อยเปิดตัวนี้ค่ะลูกค้าขาเปิดไว้ทำอะไรรู้ป่ะตัวนี้เปิดเอาไว้ใส่แบตค่ะนี่แบตเตอรี่นะคะ นี่มาเป็นแบบนี้ มาเป็นแบตเตอรี่ก้อนแบบก้อนยาวๆแบบนี้นิดนึงเนาะ นี่มาเป็นแบตอย่างนี้นะคะ ลูกค้าขาแป๊บหนึ่ง วันนี้มีผู้ช่วย <laughs> นี่ค่ะแบตเตอรี่หน้าตามาเป็นแบบนี้สวยปะสุดยอดปะมาเดี๋ยวแม่ค้าจะมาบอกค่ะว่ารายละเอียดข้างในเนี้ยมันมีอะไรบ้างนะคะสำหรับตัวนี้ อันนี้แค่ตัวนะคะ ลูกค้าขาบอกเลยแค่ตัวมันก็สุดยอดแล้วนะความสวยงามติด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 ไปให้หมดนะคะ ลูกค้าค่ะ ฟังก์ชันแบบว่าอย่างเลิศนะคะนี่ ให้ดูนะคะตัวนี้ หมุนได้ค่ะ ระบบของเขาอะลูกค้าขานี่เห็นปะนี่หมุน สามารถมาเป็น speed นะคะ ลูกค้าขาค่อยๆเร่งได้นะคะ แต่ที่สำคัญเลยสามารถปรับได้ด้วยอะว่าลูกค้าจะเร่งเบาเร่งช้าสำหรับตัวนี้ทำได้นะคะ ลูกค้าขา แยกส่วนนะคะ ลูกค้าขาบูมตัวนี้เห็นปะ ลูกค้าสังเกตนี่เห็นปะ สุดยอดปะ ดูปุ้งกี่อันนี้แยก แต่ที่ไฮไลท์เลยไอตัวบุ้งกี่ตัวเนี้ยนี่บุ้งกี่ตัวเนี้ยลูกค้าขาถอดออกมาได้นะคะ ตรงฟันมันนะคะสามารถถอดออกมาได้นะบางทีถ้าแบบมีอะไรติดเนื้อถอดออกมาแล้วก็ใส่กลับไปได้เหมือนเดิมด้วยตัวเนี้ยเจ๋งปะล่ะให้ดู การทำงานของเขานะคะ ในส่วนของรีโมทนี่เดี๋ยวแม่ค้าอธิบายให้ฟังนิดนึง นิดนึงนิดนึงค่ะนี่ ปุ่มด้านนี้นะคะ นี่นี่นี่ตัวนี้นะคะจับเลยนี่อันนี้หมุนนะคะ นี่นี่ลูกค้าดูนะคะ อันนี้หมุนค่ะ ตัวนี้นะคะ ทำงานคล้ายๆกันนะคะ ลูกค้าขาเห็นปะแต่ลูกค้าดูแบบว่าด้วยความแรงของเขาอะเจ๋งปะ เจ๋ง แล้วก็ลูกค้าดู เห็นไหมเห็นไหมคะหมุนกัน เห็นไหม มันสามารถนะคะ ลูกค้าขาที่เห็นตรงเนี้ยเห็นนะคะ ตรงเนี้ยจะเป็นปุ่มซับทิมตัวเนี้ยค่ะ มันสามารถตั้งได้นะคะ ลูกค้าขาตั้งความเร็วค่ะ ตั้งความเร็วของตัวในส่วนของบูมตัวนี้นี่อันนี้นะคะ นี่ อันนี้นะคะ ในส่วนของตรงนี้ที่ลูกค้าเห็นเนี่ยขึ้นลงตัวเนี้ย ลูกค้าลองกดลงมาเลย นี่กดดันลงอะค่ะ ลูกค้าค่ะเหมือนเป็นการซับทิมอะค่ะ เห็นไหมคะ มันจะช้าลงเห็นปะ มันจะช้าลง แต่ถ้าลูกค้าต้องการความเร็วนะคะ ลูกค้าดันขึ้นค่ะ นี่ ดันขึ้นนะคะ ดันไปในขึ้นเนี่ยค่ะ มันตั้งซับทิมเลยแล้วลูกค้าลองดัน เห็นไหมคะ มันจะเร็วขึ้นแต่มาตรฐานนะคะ แนะนำค่ะ เพื่อไม่ให้แบบมอเตอร์ทำงานหนักเกินไป ลูกค้าก็ตั้งให้มันอยู่ในส่วนของค่ากลางนิดนึงเนี่ย ความเร็วประมาณนี้ โอเค ทุกอย่างสามารถตั้งได้นะคะ ตามนี้นะคะ ลูกค้าขาในปุ่มของซับทิมอะค่ะ ในส่วนของการหมุนเนี่ยค่ะ ลูกค้าขาถ้าเกิดว่าลูกค้าใช้ตรงนี้นะคะ อันนี้ความเร็วประมาณนี้เนาะ นี่ ถ้าลูกค้าหมุนมาทางนี้ สังเกตไหมคะ มันช้าลง เห็นปะมันจะหมุนช้าลง เห็นปะ เพราะฉะนั้นตัวนี้มันตั้งได้ลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าดันมาทางนี้ สุดเลย มันอยู่ที่ความถนัดอยู่ที่การใช้งานเลยว่าอยากจะประมาณไหน ตัวนี้ระบบของเขาอะค่ะ อารมณ์ความรู้สึกของการเล่นจะคล้ายๆไฮดรอลิกเลยนะคะสำหรับตัวนี้ในส่วนของ sub trim อื่นลูกค้าลองไปตั้งแล้วก็เล่นเอาเนาะ ในส่วนของโหมดตัวนี้ค่ะ ลูกค้าค่ะ SW ตัวนี้นะคะ อย่างปกติแล้วอะค่ะ มันจะเป็นโหมดเหมือนการแบบ reverse กันนะคะ ตัวนี้นะคะนี่ถ้าด้านขวามือนี้ปรับอยู่ใช่ไหมถ้าลูกค้าสับมาตรงนี้กดมาตรงนี้นิดนึงปึ๊บ เห็นไหมคะ จากเมื่อกี้นี้ค่ะ ที่เป็นแบบว่าเป็นตัวบูมตัวนี้นะคะ จะกลายเป็นหมุนแทนค่ะเขาจะเป็นการ reverse ค่ะ กับการทำงานกันเนาะถ้าลูกค้ากดกลับมาค่ะ อันนี้ก็จะเป็น R เหมือนเดิมเห็นปะ เจ๋งป่ะมันขึ้นอยู่ที่ความถนัดนะคะ ลูกค้าขาส่วน 2 ปุ่มนี้ค่ะ ลูกค้าขาเหมือนกัน การทำงานเหมือนกันนะคะ ที่ลูกค้าจะใช้นะคะ มีปุ่มแรกตัวนี้เนาะ SW นะคะ แล้วก็เป็นตัวนี้นะคะ ลูกค้าขาด้าน2ปุ่มหลังตัวนี้ ถ้าลูกค้ากดเข้าไปนะคะ ลูกค้าขาแอดมินช่วยหน่อยเดี๋ยวมันจะล้มประคองให้นิดนึงนะคะ อันนี้คือในโหมดของการเดินหน้า นี่ อันนี้คือเดินหน้านะคะ เดินหน้า นี่กดเดินหน้านี่นะคะ ถ้าเกิดลูกค้านะคะ กดเข้ามาตรงนี้ นี่ จากเมื่อกี้ที่ดันเดินหน้านะคะ จะกลายเป็นถอยหลัง เนี่ยจะกลายเป็นการถอยหลัง อันนี้เขาเรียกว่าในส่วนของโหมดของการ reverse นะคะสำหรับตัวนี้แม่ค้าก็จะตั้งไปในส่วนของการปกติเนาะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ ลูกค้าค่ะ ก็จะมีรายละเอียดมีลึกๆแค่นี้ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นชุดไฟนะคะ ลูกค้าค่ะอันนี้ นี่ค่ะ นี่เดี๋ยวหมุนให้ดู ตัวนี้เห็นไหมคะ ไฟค่ะ ลูกค้าค่ะ รายละเอียดงานลูกค้าค่ะแบรนด์นี้บอกเลยนะ ว่าสุดยอดแล้วก็เล่นได้แบบว่าเจ๋งค่ะ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีนะคะสำหรับตัว แมคโคร EE Volvo ตัวนี้นะคะ งานลิขสิทธิ์แท้ค่ะ ลูกค้าค่ะ สามารถค่ะซื้อได้ที่ไหนคะร้าน Zero Two ค่ะเมกาสะพานเหล็กชั้น 5 ค่ะ ลูกค้าค่ะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย